มันลำบากต้องเข้าใจ้แบบนั้น
โอ อันขออนุญาตถ่ายได้บ่อันอันพระอาจารย์
ถ่ายรถบ่เป็นหยังถ่ายเรื่อง
ถ่ายแล้วค่ะ เดี๋ยวสิอัน
แม่น แต่ว่ามือมืออื่นมือฮื้อนี่ก็สามมื้อนี่ก็เจ้าสิมาเทพระนี่
พอดี
ครับ
เมื่อวานเขาก็มาพัฒนาแต่ซึมอยู่นี่แหละคุณโยม
ค่ะ อืม
เพราะว่าครูบาน่ะมันได้เล่ร่อนไปแบบนี้ก็ครอบมันโด่งดังครูบาก็เลย
ครับ
บ่อยากดังเว้าแบบตรงๆครูบาคน
ขออนุญาตด้วยค่ะ
โอ
ตรงอะนะ
้ครูบาบ่อยากดัง
ขออนุญาต ขยับกล่องก่อน
แม่น
ครับ
ยานบ่ได้ยิน
มาฟัง ฟังเสียงเพิ่นเว้านะครับ
แต่ว่าสิทายไปทางพระให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ เธอได้เฮ็ดบุญ
แต่ว่าออกเลขออกหวยน่ะครูบาออกถูกคุงวดล่ะ
บ่ครับ ผมก็ได้ยิน
น้อยที่มันสิบ่ออกน่ะถ้ามันบ่ถือมันสิลงแค่แต้มหนึงไหม
ครับ
เมื่อเมื่อกี้เพิ่นก็มาบอกเจ็ดสองสองเจ็ดตัวเก่ามันก็ออกตัวเก่าไหม
ครับ
โอ้
มันก็เลยเป็นให้พระนี่ลำบากอะนะมันเสมอนี่มัน
ค่ะ
คือว่าผู้ใดก็คือเห็นตามข้าวตามหยัง
แต่ผมว่าอันนั้นดอกครับ ผมว่าเป็นการ
โจมตีกันนะนะ
ให้เมตตา
มันส่วนมากพระมัน
เป็นการทำบุญ
คนเฮาเสมอนี่บ่แม่นครูบาเว้าได้
ครับ
เศรษฐกิจแบบนี้แห้งลำบากแม่นบ่
แม่นอยู่ค่ะ
แต่ละงวดมานี่ก็เขาก็ถามแต่เดียวนี่ล่ะ
กะ
แม่นครับ
แม่นบ่ให้เขาก็ถามอ่ะแหม
เป็นที่พึ่งค่ะพระอาจารย์ มันก็สิได้ทางด่วนเนี่ย
มันมันของคนทุกข์เนาะของคนจนเฮาเนาะ
ครับ
ข้าวยากหมากแพงเงินทอง
เปรียบเทียบ
ความหวังของคนจนนะครับ
ก็หาลำบาก โอ้พระ
ครูบา
อยากได้โชคได้ลาภ
อาจารย์งวดที่แล้วเนี่ยคือหายตัวใดก่อค่ะ
ครูบาก็บอกเจ็ดสองสองเจ็ดตัวเก้านั่นน่ะ
ตัวเดียวบ่ค่ะ
แม่นมันก็เขาก็บอกมาสองคู่แต่ว่าคำมันก็บ่แม่นว่าถือคู่งวดดอกแต่ว่า บางงวดมันสมมติว่าเขาบอกหกศูนย์จังซี่มันสิขึ้นหกหนึ่งจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าเจ็ดศูนย์จังซี่นะมันสิละงวด แต่ว่าที่ผ่านมาก็บ่ถือจะงวดหรอกว่า แต่ว่าครูบาบ่ค่อยปล่อยน้ำมันนี่ไหม
ครับ
น้ำบ้านเนี่ยครูบาก็สิบอกแต่คนใกล้ไหม
ครับ
บอกคนใกล้คนไกลค่ะ
คนที่อยู่ติดครูบานี่แหละ
โอ
ที่เขาเจ้าเฮ็ด้
อืม เพิ่นมาจังหันมา
แม่น
ทำบุญสิเนาะครับเนาะ
ครูบาอยู่อยู่ไปอยู่มาทั่วประเทศบ่ได้ไปแต่ภาคใต้อยู่มาทุกจังหวัดนะมันอยู่บ่ได้เหิงไหม
มันดังบอกพระอาจารย์
ครับ
แม่นเขาเฮ็ดของหมู่นี่นะมันบางเว้าตรงๆแล้วลางเทื่อกับพระน้ำกันน่ะอิจฉากัน
ครับ
โอ้
แต่ว่าผู้ที่เพิ่นมาท่านพระครูที่เพิ่นสิมาล่อผ่านเพิ่นก็มากเลขคือกันมายามใดเพิ่นก็เอานะแล้ว
เพิ่นมาขอเอาเลยบ่ครับ
เพิ่นเพิ่นสิมาแบบเพื่อสายแบบพระเจ้าเฮ็ดน่ะเพิ่นสิมาแต่งคู่แต่งค่ายน่ะไหม
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดเอาคือทั่วพระทั่วไป
คล้ายๆบวงสรวงนี่บอกค่ะ
แม่นนี่แหละที่เขาสิมารอพระเขาอาจจะประสบความสำเร็จแบบนี้ครูบา
ครับ
ครูบาก็บ่จัก แต่สำหรับครูบาครูบาบ่ได้แต่งคู่แต่งค่ายหยังครูบาก็ภาวนาเดินจงกรมก็เพิ่นมาบอกก็เอาไหมแต่เพิ่นก็มาบอกตลอด
มากระซิบเลยบ่ครับ
แม่น
อืมบ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
เทวดาเจ้าที่บ่คะครูบา
ก็ ก็ฝันนี่แหละแม่น แต่ว่าฝันมันก็คือบ่ฝันนะนะครับเพิ่นมาบอกเพิ่นก็
ครับ
ขออนุญาตยืนนะคะพอดีเจ็บขา
สิมาบอก พุ่นเจ้าขึ้นไปนั่งพุ่นมันจัง มันจังไม่ว่างนั่ง
จังว่าเจตังอัน
ครับ
เจตังคอเข้าบ่ดีค่ะ <laughs> พี่น้องคะ
ถ้าครูบามักดังโอ้ครูบาดังไปเถอะครูบามาอยู่นี่สามปีครูบาก็บ่ได้เป็นเป็นหยังได้
กับบ่ได้บ้านเฮากะ
วัด เอิ้นวัดเนี่ยว่ะครับ เนี่ย
พี่
วัดถ้ำผีหลอกตัวนี้นะ
วัดถ้ำผีหลอกเนาะ
พุ่นทำอยู่ทางใต้พุ่น
ครับ
พระเจ้ากายมาทางใต้พุ่น
อ่ะขออนุญาตนะคะเนาะพี่น้อง
เพราะว่าครูบามันเป็นพระครูบาซื่อนะ
ครับ
พระเจ้าสื่อเลขสื่อหวยแล้วพระเจ้าจะมาสร้างน้ำมันนี่
อืมเพิ่นบน
นี่ครูบาว่า
เพิ่นบนไว้เนาะครับเนาะ
แต่แต่สมัยพระองค์ก่อนนะนะครูบามาครูบาก็เฮ็ดแต่ทางนี่แหละขึ้นมาแต่ที่มันบ่มีทางนะ
ครับ
โอ้ยมาลำบากอยู่ด้วยค่ะว่างั้น <laughs> ยานรถติดคือกัน
บ่ลำบากเลยนี่ก็เจ้าเที่ยวกันก็เที่ยวแบบนี้ทุกปีบ่ติดเด้
เอาบอกค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าดีอยู่เนาะค่ะเนาะ
นี่ ที่ออกไปทางนี่มันสิดีนี่
ครับ
ค่ะ
ผมเห็นเอ่อรถหกล้อไปอยู่เมื่อกี้
ไปทาง
เอ้าผมมาผิดทางผมว่า
นี่ รถไมคโครไมคโครเมื่อวานเขาเกไมคโครใหญ่ออกไปที่นี่ล่ะไมคโครเทศบาลก็จะมาเฮ็ดทางเห็นบอกก็จะเห็นใหม่ๆเขาก็เทออกไป
ค่ะ
เพราะว่าผมก็มาครั้งแรกผมก็ถามมาคือกันครับผมบ่เคยมาจักเทื่อ
หน่อยได้วัดนี่บ่ได้สิเห็นหน่อยเลย
ครับ
มันอยู่แบบ
แสดงว่าเฮามีบุญได้นี่
มีบุญมีพลาเติมมันก็ลำบากเนาะครับคน
ครูครูบาได้มาอยู่ครูบาก็มาอยู่นี่ก็พวก ที่เพิ่นเอาเลขเอาหวยล่ะเพิ่นแนะนำมาอยู่
ครับ
ครูบาก็มาอยู่สามปีนี่แหละ
ค่ะ
มาอยู่ที่แรกมาอยู่งวดแรกเพิ่นก็ให้เฮ็ดทางนั่นเพิ่นก็บอกไปเฮ็ดทางเลย
ครับ ไปเฮ็ดทางเลย
อืมเฮ็ดทางนี่ เขาสิเลือกเฮ็ดวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเลขออกก็เลี้ยวเลยไม่ทาง
ครับ
ก็ได้ทางเสร็จนี่แหละอันอื่นครูบาก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอหย่างนะครูบาส่วนมากครูบาอยู่น้ำถ้ำน้ำหยางไปไหม
ครับ
ค่ะ
ก็บอกเลขมันถือมานี่ มันถือมาบ่แม่นเว้าดอก คนที่ใกล้ชิดครูบานี่คือจังคนอยู่บ้านนี่
ค่ะ
ตะโนนี่เราเล่นรถโดยสารสมเด็จคำม่วง
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่งวดที่เพิ่นให้มาติดกันเลยตั้งแต่งวดเจ็ดสามสองงวดซ้อนเพิ่นก็บอกเจ็ดสามตัวอันที่มันออกบนล่างอะไหม
ครับ
ค่ะ
จำได้อยู่ครับ
แปดแปดเจ็ดสามตั้งแต่หันละมางวดเมื่อกี้เพิ่นก็ เพิ่นก็มาบอกเจ็ดสองตัวเก่าไหม
ค่ะ
งวดก่อนเพิ่นก็บอกเจ็ดสองงวดก่อนบอกสองเจ็ดแต่งวดนี้บอกเจ็ดสองงวดที่ผ่านมา
ครับ
อ๋อ ตรงๆเลยตัวสนะค่ะ
นี่งวดก่อนมันออก
เจ็ดสอง
เจ็ดสองคือกันแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ก็บอกสามศูนย์ครูบาก็เขียนมือมือเลขออกผัดบังเอิญผัดปกติเลขออกคนสิบ่ค่อยขึ้นมาในวันนี้เมื่อเลขออก
ครับ
ค่ะ
เขาเจ้าสิถามมานำทางไหมแล้วเขาก็โทรไลน์เนาะสมมติมันไวเนาะ
ครับ
ผัดมีก็เจ้าขึ้นมาหน้าเมื่อน่ะครูบาก็เขียนครูบาก็บอกกับเจ้าครูบาว่าให้ซื้อศูนย์สี่ศูนย์สามเขาบอกว่ามันกันนะ
อ๋อ
ที่ฝันเลยฝันว่าเขาเจ้ามาบอกสองมื้อซ้อนก่อนเลขสิออกครูบาว่าเขาบอกเจ็ดสองสองเจ็ดครูบาก็เลยว่าของที่
ก็แม่นนะครับ
เขาพูดว่าเลขตัวเก้าคน
โอ้ค่ะเราบ่ซื้อบ่ค่ะ
ครับ
แม่นงวดที่มันออกเก้าเก้า
ครับ
ครับอัน เขาก็ว่าครูบาบอกเลขตัวเก้าไหม
ค่ะ
มันมันออกเก้าเก้านะเพิ่นก็มาบอกเก้าเก้ามันออกสองเดือนเนาะเก้าเก้าเมื่อกี้เนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
แต่ว่าครูบาก็อยู่อยู่ที่แต่ว่าเลขเนี่ยครูบาก็ว่าประกันนะไหม
อืม
แต่ว่าครูบาบอกเลขมาบ่มีผู้ใดมาสร้างมาเฮ็ดหยังซอยครูบาจ้าเถื่อบอกซื่อๆครูบามาอยู่ในสามปีแทนที่สิเจริญได้ไหม
อัน ค่ะ
แต่ว่ามันพระเจ้าบ่มาทานมาซอยว่าจะเฮ็ดหยังมันก็บ่ยากไหมต้องได้จกกระเป๋าเจ้าของครูบาก็เลยบอกตะกี้ครูบาบอกดีๆเลย
ครับ
เลขในเขตนี่ครูบาเลยบ่บอกเลย
เขาบอกไปเขาผัดบ่ได้เงินมาทานจั่งซี้บ่คะ
ถือเขาก็บ่มาบ่มาเฮาจากสร้างหยังเขาก็บ่ซอยไหม
โอ
ครับ
ว่าง่าย
้
ครูบาก็เลยพักไหม
ค่ะ
ก็เลยบอกแต่ทางอื่นที่เขาเจ้าเคยเห็นนะครูบาอยู่ที่ครูบาไปอยู่ไสนะ
ครับ
อันนี้คือครูบาสร้างเองเลยบ่ค่ะ
บ่อันนี้ก็เจ้าสร้างตั้งแต่เขาเจ้าตั้งวัดอันนี้ตะกี้มันแล้วมันเป็นอะไรดอกครูบาก็บ่เข้าใจ
ค่ะ
วัดอันนี้มันเคยไม่ได้ครูบาก็บ่เข้าใจนะพระเจ้าเขาเอามาอยู่ครูบาก็มาอยู่ซื่อนี่
ครับ
ค่ะอ่ะบ่ว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว
เสียว่าครูบาลางเทื่อครูบาก็ไปขอคันมีคนมีรถมีหยังครูบาก็ไปขอครูบาสิไปแถวผาเสวยบ้านก่อบ้านเกงครูบาเคยไปเอาทางนั้นน่ะคือเพิ่นสิบอกเลย
ค่ะ
อยู่ในถ้ำเหรอครับ
ในถ้ำในวัดที่แบบว่าเจ้าไปอยู่ใช่ไหมครูบาไปมีปีนี้แหละครูบาบ่ไปแต่ต้นปีพุ่นไปออกพรรษาก็ถือตลอด แล้วก็บ่ได้ห่างไปไหม
ค่ะ
ไปนอนเอานี่ <coughs> บ่เกินสามสี่ทุ่มเพิ่นสิมาบอกโลดได้นอนเอาได้ครูบาบ่ไปสวดไปขอแบบกับเจ้านะ
ไปนอนให้เทวดามาหาเลยบ่ค่ะ
เออ พระเจ้าสิมาหาเองไหมพระเจ้ามาเขาก็บอกเฮา
ถ้าเพิ่นอยากให้เพิ่นสิมาหาเลยบ่ค่ะ
แม่น
ครับ
พระเจ้าก็มาบอกเฮาสิ
อ๋อ
แต่ว่าผีนี่ครับเพิ่นบอก ต้องจะครูบานี่สิคือเอาเลขมาตลอดครูบารู้จักนะเพิ่นถ้าเพิ่นบอกหกหกศูนย์อย่างสิเฮาต้องซื้อศูนย์หกโลดนะ
โอ้ต้องต้องไปกลับพร้อม
ต้องกลับไว้เลยนะเขาที่บ่บอกตรงเลย
ต้องกลับ
ค่ะ
ครับ
ผีนะตรงกัน
เป็นผีหรือเทวดาค่ะ อันครูบา
มันก็เปรียบเทียบก็คือคนธรรมดาคือเฮานี่แหละเขามาบอกก็ได้
อ๋อ
เนี่ยครูบาว่าเมื่อเมื่อกี้นี่โอ้ยบ่แม่นเว้าดอกครูบาก็บอกหมดบ้านละเจ็ดสองสองเจ็ดนี่
ครับ
ผู้ใดถามก็ได้เขาใส่บาตรเขาว่ามันเป็นเลขตัวเก้า
เขาบ่ซื้อบ่ อ๋อค่ะ
เขาเลยบ่ซื้อไหม เขาว่ามันเป็นเลขตัวเก้าเขาบ่ซื้อ
บอกหางเดียวเลยบ่ค่ะครูบา
ครับ
เขาก็บอกแบบนี้แหละถ้าเขามาบอกเขาก็สิบอกว่า คือจังเขาสิถามอย่างสินะถ้าเปรียบเทียบเขาสิถามจังวัดออกไปสมมติว่ามันสิออกสิบเอ็ดนี่
ค่ะ
จากวัดนี่ออกไปบ้านโนนข้อจะกิโลจังสิเขาก็สิว่า
ครับอืม เป็นปริศนา
แม่น ทั้งที่เขาก็หู้แล้วว่าสิบ
ค่ะ
ฮอดบ้านกับเจ้าเลยนี่สิบเอ็ดโลนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าฮอดปากทางเก้ากิโลสิ
ครับ
เขาก็เขาสิบอกเขาไปจังซี่ไหมอยู่นี่คือกันแต่เขาสิบอกเลขเขาก็สิเอามาให้จังซี่บางเทื่อเขาก็จะเจ็ดสองเขาสิเอาเงินมาให้เจ็ดสิบสองบาทจังซี่ไหม
ครับ
หรือว่ายี่สิบเจ็ดบาทจังซี่นะเขาต้องจื้อเอาไหม
ครับ
ต้องจือต้องจดไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่น แต่ว่าเขาบอกเขาบอกได้บอกถึงได้เขาสิมาบอกแป๊บแป๊บแป๊บแบบ
ครับ
เขาไปบางเทื่อนี่ ถ้าเลขออกบ่ตรงมือนี่เพิ่นก็สิบ่บอกต่อนะเพิ่นสิบอกถ้ามันคล้ายๆเดี๋ยวนี้มันออกเลขตัวเก่ามาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์อยู่ซั่นไหม
ครับ
เก้าเก้าอยู่ซั่น
ตัวเก้าออกดุเนาะค่ะเนาะ
แม่นแต่ว่าครูบาก็ครูบาก็นอนเบิดรถกับเจ้ามาครูบาก็เลยลุกเบิดก็บ่แม่นนอนหลังนอนคิดไปนะไปคิดว่าจับจุด
จะมีคนมาครับครับ
อันใด
พูดถึงนอนไปเมื่อกี้ไหมครับ
บ่ถ้าถ้าเพิ่นสิบอกนี่ คือเขานอนที่แรกๆนอนรอบแรกนะเพิ่นสิบอก
ครับ
ถ้าตื่นมาปุ๊บเขานอนอีก เขาบ่มาบอกเด้ เขาสิบอกคือนอนที่แรกครับ เท่านั้น เขาสิบอกนะคือเรามาบอกนี่ก็เมื่อเมื่อกี้ก็นอนลงเขาก็มาบอกเลย
ครับ
ก็เป็นคนคนเป็นคนในบ้านเฮานี่แหละมาบอกนั่นมาบอกว่าเรียกมันสิออกสองเจ็ดเก้าเก้าน่ะว่าซั่นว่า แต่ว่าเป็นคนเฮานี่เด้
ครับ
ค่ะ
คนอยู่ในบ้านนี่บ่ตายนี่มื้ออื่นแกก็สิมาแหม
โอ้ค่ะ
ว่ายังไง
อันนี้ว่างวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นเลขมันสิออกสองเจ็ดเก้าเก้า
งวดนี้เลยค่ะพระอาจารย์
มันเลขเขาก็ออกไปเนาะครูบาก็จะว่าครูบาก็ถาฝันเอาคือกันนะมันเรียกแต่เพิ่นสิมาบอกได้บ่แม่นว่าเพิ่นสิมาคือสิมาเพิ่นก็มาโลดแหม
ตอนนี้ แต่ว่างวดนี้บ่ทันได้ใดบ่คะให้จังใด
มันก็ฝันฝันบ่แบบเขาบ่บอกเป็นเลขครูบาก็เลยบ่อยากบอกมันเป็นมันมันหลาย มันแปลได้หลายอย่างไหม
ครับ
ว่าง่ายๆบัดนี้ผู้ที่เพิ่นส่งครูบานี่มาหับครูบาแต่ก่อนทุกมื้อนี่เมื่อเมื่อกี้เราก็ฝันว่ามีแม่ยิงตายเขาตายไปแล้วอยู่บ้านไปบอกเราศูนย์สามศูนย์สี่เราเขาบอกแค่นี้นะแต่ว่าเรากับบ้าเราบ่เคยพลาดหรอกแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นยังบ่ทันบอกเพิ่นอาจสิฮู้ว่าคนสิมาหลายเพิ่นก็เลยบ่ทันบอกนะ
ค่ะ โอ้เพิ่นเลยบ่ทันได้ให้บ่ค่ะ
ผู้ถือผู้ถือสตาเพิ่นเพิ่นก็จังให้ได้เทวดาบ่แม่นว่าเพิ่นให้เฮาโลดเด้
เฮาก็ต้องรอซะก่อน ถามว่าจะได้บ่ก็ต้องบ่รู้ต้องรอเนาะค่ะเนาะ
แม่น มันมันแล้วแต่จังหวะเขาสิมาให้เฮาเขาบ่ได้กำหนดว่าสิมื้อนั้นมื้อนี้สิมาบอกเขาบ่ได้เว้าแหม
ค่ะ
แต่ว่าความฝันมันก็ฝันอยู่คุมื้อล่ะฝันมันหัก
แต่บ่ทันได้ได้เป็นตัว
แม่นเขายังบ่ทันบอก ถ้าเขาบอกนะโอ้คนคนจนว่าเราบอกกี่ที่คำถามเรานะครูบาก็บอกโลดแบบนี้ถ้าเขาบอกเป็นปัญหาเขาถามครูบาก็ว่าเขาบอกเป็นปัญหาเปเอานะ
ครับ พระอาจารย์ก็บ่แพงเนาะครับ เนาะ
ฮะ
อืม
ก็บอกไปอยู่เนาะครับ เนาะ
บอกตลอดนะครูบาน่ะ
ครับ
ถ้าถามได้บ่ถามคือบ่บอกไหม
ถาม
บิณฑบาตนี่บ่ถามครูบาบ่บอกเด้
คนถามคือคนอยากได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นเขาถามนะบอก
ครับ
ถ้าคนบ่ถามเขาสิไปบอกเขาก็บ่แม่น
บ่ถามนี่ครูบาสิได้เลขปานใดก็อย่าใส่บาตรเขาบ่ถามครูบาบ่บอกเด้
ครับ
มันมันมันบ่แม่นเขาบอกไปคือบ่ถือโลดไหม
ครับ
มันสิไปเตี้ยมหนึงโลดถ้าผู้ใดถามน่ะถือล่ะ
อืม
แต่ว่าคำการเป็นปัญหาเขาถามครูบาก็ว่าเป็นปัญหาบ่ได้เป็นตัว แต่ว่าส่วนมากเราก็บอกเป็นตัวนะ
ครับ ส่วนมากที่ผ่านมาบอกเป็นโตเลย
นี่ เป็นตัวนะ
บ่ขึ้นแต้ม
คือเก้าๆนี่แล้วก็เอาเงินเหรียญบาทมาให้สองเหรียญแล้วก็หงายทางราชการที่เก้าขึ้น
ครับ
รูปล่อเก้าขึ้นทั้งสองเหรียญ
ครับ
ว่าก็เลยว่าเลขมันก็เป็นเก้าเก้ากับสองเก้าเท่านั้นครูบาว่าก็เป็นปัญหาว่า
ครับ
สองเก้าก็เป็นเก้าเก้า
ครูบาก็ถืองอนนะครูบาก็เลยเขาเลยว่าครูบาสิซื้อตัวใดซื้อให้เบิ่งเนี่ยครูบาก็เลยซื้อ ข้าแม่นครูบาซื้อครูบาซื้อสองเก้าเก้าเลขสามตัวแต่ครูบาบ่ซื้อสามตัวครูบาซื้อเก้าเก้าครูบาว่า
ครับ
ซื้อเก้าเก้าล่างครูบาว่าตัวเดียว
ครับ ค่ะ ออกเก่าๆเลย
มันซื้อสองร้อย
ครับ
ก็ออกมาก็ล่างสองร้อยเลยครูบาก็ได้สองร้อยนึง
ครับ
แต่ว่าเลขที่มันตอนมันออกแปดเจ็ดแปดเจ็ดสามครับเจ็ดสามล่างนะครูบาไปซื้อสามเจ็ดเขาบอกสามเจ็ดเลยซื้อสามเจ็ดโอ้พระเจ้าถือว่านั่นทั้งบนทั้งล่างเลขตัวเดียวเนาะพระเจ้าคูณไว้ไหม
ค่ะ
พระเจ้าถือผู้ละห้าร้อยผู้ละเจ็ดร้อยผู้ละพันครูบาบ่ถือ
ออกข้างบนข้างล่างเนาะครับเนาะ
แม่น
ได้ได้ทั้งบนทั้งล่างรวยเละแล้วค่ะอันผู้ใดซื้อหลาย
แต่ว่าเลขสามตัวบ่ค่อยได้อย่างนี้นะ
ครับเพิ่นให้สองโตวบ่ครับส่วนมาก
ได้แนว นี่ สองตัว
เพิ่นบ่ให้โลภเนาะครับ เนาะผมให้พอดี
มาอยู่นี่สามปีเพิ่นให้แต่แนวนั้น
ครับ
ก็ได้เอาแต่แนวนั้นโอ้ย ถ้าเพิ่นให้นี่ประกันโลดคำเราบอกที่ว่าให้กลับไว้
ครับ
ครูบาสิให้เด้ไปนี่สมมติว่าคือจังเราให้เมื่อกี้นี่เราให้ เจ็ดสองจังสิแม่นบ่ครูบาสิบอกให้ซื้อสองเจ็ดตัวเด้
ค่ะ
แล้วก็สองหก
ค่ะ
ให้กันไว้เพื่อลง
กัน เออกันไว้แค่แค่คู่เดียวเท่านั้นอย่ามันลงนะ
ครับ
สองหกหกสองสิบ่ค่ะ
แม่นกันไว้แค่นั้น
สองเจ็ดเจ็ดสอง
ถ้าคนบอกสองเจ็ด
อ่า
ให้กันไว้ตัวหนึ่ง
แม่น
สองหก
ครับ
ครูบาสิถือว่าผีบอกผลคนบอกขึ้นนะนะ
เป็นพระ อืมก็สลาดต้องสลาดเนาะค่ะ
เมื่ออื่นนี่พระเจ้ามานี่พระสิมาฮอดจากเวลาใด
จักองค์ค่ะมามาเอื้อนเนี่ย
บ่จักได้ครูบาบ่จักพระเจ้าบนบ้านไว้พระเจ้าแต่เราเคยมาตลอด เรามาปุ๊บเราจะไปทำพิธีอยู่ศาลพุ่น
ครับ
เขาสิสวดสิน้ำมนต์ครูบาก็บ่เคยเฮ็ดดอกเว้าซื่อครูบาก็เป็นพระ
เพิ่นเพิ่นสิให้ทายอยู่บ่ค่ะ
โอ้ยก็ให้ท้ายแล้วเขาเพิ่นสุเพิ่นเฮงมักดังมักโด่งดังสุเพิ่นน่ะ
อ๋อก็มื้ออื่นสิได้มาใหม่เนาะ
บ่ครับ
สุเพิ่นเฮงมักโด่งดังเด้
ครับคนจะมาเป็น.